สวัสดีครับ เรามาดูคลิปวิดีโอการใช้งาน เครื่องทดสอบหัวฉีด Common Rail SEQ 1000 นะครับ ในตอนที่ 2 นะครับ เรามาดูนะครับ ตอนนี้เรา เมื่อคลิปตอนที่ 1 นะครับ เราไม่ได้ต่อไอ้ตัวจุกเก็บน้ำมันตรงนี้นะครับ มันทำให้การฉีดเนี่ยฟุ้งกระจายนะครับ ทีนี้เราจะให้ตัวเนี้ย ฉีดออกมาแล้วก็เข้าจุกเก็บน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลกลับ ไม่ใช่ไหลกลับนะครับ ไหลไปที่หลอดตวงนะครับ เพื่อดูปริมาณการฉีดนะครับ นะตรงนี้จะเป็นหลอดตวงนะครับ จะมีหลอดตวงอันนึงนะครับ แล้วก็หลอด ที่เช็คไหลกลับอันหนึ่งนะครับ ด้วยสายยางเส้นนี้นะครับ ที่ต่อมาจากหัวฉีดนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เราเซตเครื่องมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองฉีดดูนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ออนแล้วนะครับ เครื่องนี้ฉีดแล้วนะครับ นะฮะ น้ำมันไหลออกมานะครับ ตรงนี้ฉีดออกมานี่น้อยมากนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ไหลกลับนี่เยอะมากนะครับ หลอดด้านนี้นะครับ เป็นหลอดไหลกลับนะครับ พักเดียวก็เต็มเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ความดันที่เราปรับเห็นไหมครับ แล้วหมุนตรงนี้ปรับนะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณพันกว่านะครับ พันกว่าบาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ นะฮะ50นะครับ100คือ 1,000 เนี่ยครับ 1,000 บาร์นะครับ 1,300 บาร์นะครับ เราปรับขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับนะฮะ ตรงนี้ก็จะหมุนซ้ายก็จะลดลงนะครับ หมุนขวาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตามการหมุนนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ข้อแนะนำก็คือต้องทำการทดสอบเนี่ยที่ความดันคงที่นะครับ สมมุติว่าทดสอบที่ 500 นะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นที่รอบเดินเบานะครับ ทดสอบที่ 500 ก็ต้องปรับให้ความดันคงที่นะครับนะฮะ แล้วก็ <coughs> เซตตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเซตตั้งค่าตัว C ตัวเขานะครับ ให้อยู่ประมาณ 400 ขึ้นไปนะครับ ถ้า ตัวเขาน้อยๆเนี่ยครับ มันก็จะได้ปริมาณน้ำมันน้อยมองไม่เห็นนะครับ ยิ่งเทสมากก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ควรจะเกิน 1,000 หรือ 1,200 นะครับ เต็มที่นะครับ เพราะถ้าเกินนั้นนะครับ หลอดเนี้ยก็รับไม่ได้นะครับ นะฮะ ก็ลองดูแล้วกันว่าตรงนี้หลอดเขาจะรับได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะปรับให้เห็นกัน แล้วก็หลอดตรงนี้รับน้ำมันได้ก็อยู่ที่ประมาณ 400-500 เขานะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นตัว C นะครับ สามารถตั้งได้อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ลองปรับดูนะครับปรับความดันขึ้นนะครับแต่ทดสอบอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ นะต้องทำที่ความดันคงที่ค่าใดค่าหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้พอขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ เครื่องเนี่ยก็จะดีดกลับลงมานะระบายลมออกนะครับเพื่อป้องกันเครื่องเนี่ยเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเทสที่ความดันสูงมากๆเนี่ยก็อาจจะทำได้ต่อเนื่องไม่นานนะครับ นะ ตกลงมานิดนึงแล้วขึ้นไปใหม่นะครับ ก็ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันอาจจะเป็นที่ตัวปั๊มลมด้วยนะครับเพราะว่าปั๊มลมที่เราใช้ในตัวเล็กนะครับความดันตกเร็วมากนะครับตกไป ตรงนี้ก็จะตกตามไปด้วยนะครับถ้าเราใช้ปั๊มลมตัวใหญ่ๆที่มีตัวปริมาณ ลมสำรองเยอะๆตรงนี้ก็จะคงที่นะครับค่อนข้างจะคงที่นะครับแต่ว่าก็จะสู้ระบบที่ใช้ปั๊มคอมมอนเรลไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้หลอดตรงนี้เต็มแล้วครับไหลกลับ มากกว่าฉีดออกมานะครับหัวฉีดนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีค่าต่างๆให้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเราทดสอบมาเนี่ยที่ตัวเขาเนี่ยน้อยมากนะครับที่100นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ในส่วนที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปนะครับ